มันนี้ก็มา มากลับ
อันได้ห้าพันนี่คือราคาซื้อคือมันค่าราคาได้
ราคาซื้อนั่นนั่นที่ว่าโตกับหาพัน
โอ
อันตัวใดนั่นได้อัน
้ ซื้อตัวเดียวห้าพัน
<laughs>
ปาดโถ
พี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าเป็นเป็นจังไดงวดที่แล้วก็แห่งว่าไม่เฮี้ยงได้อยู่
ได้อยู่
อืมได้หลายวะ
ได้เหลือราคาซื้อได้ซื้อน้ำมัน มันน่าไปเฮ็ดตัวนั้นตัวนั้นบ่ได้บ่ได้กลับ
เออ
มันตอนมันจะได้หาพันตัวนั้น
โอ้
มันนี้ก็มา มากลับ
อันได้ห้าพันนี่คือราคาซื้อคือมันค่าราคาได้
ราคาซื้อนั่นนั่นที่ว่าโตกับหาพัน
โอ
อันตัวใดนั่นได้อัน
้ ซื้อตัวเดียวห้าพัน ปาดโถ
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
อืม
หาพันเงินนี่ล่ะ
ครับผม
โถูก
อ่านี่แหละเป็นหยังไม่เฮี้ยงคือได้ทุกงวด เพราะว่าเมื่องวดที่ว่าล้านแตกเป็นหยังคือว่าไม่เฮี้ยงได้ล้านซื้อแบบใด
อ่า มันเป็นจังไดเตี้ย
เออ
กล้าซื้อบ่เตี้ย
วันนี้
กล้าซื้อบ่เพิ่นซื้อตัวละหมื่นตัวละเจ็ดพันตัวละ
วันนี้ก็เลยว่า
อ่า
พุ่นนี่ครับอืม
ก็เลยวางที่อัน
เออว่าจังไหนบัดนี่อันฝันว่าจังไหนมือขึ้นนี่
ฝันเมื่อคืนนั่นเลยผู้เชื่อง
เอาเลขตัวใดไปเสื่อง
อะไรอันอะไรว่าฝันว่าเป็นเล็กน้อยนะมันขึ้นอัน ที่ว่าผา มันปิดมันมันปิดอันน้ำสางนะสมัยตะกี้เขาปิดน้ำสางนะ
เออเออ
มันในผาทอนั้นปิดไว้ที่แต่เล็กน้อยมันยังมันอย่างเลยมันข้านขึ้น
อืม เออ
มันข้านขึ้นน้ำผาทอน่ะนะ
เออ
ก็เลยว่าอย่างมันตกลงสาง
อืม
อย่างผานั้นมันปีนลงไปอย่างมันตกมันก็เลยมันสิตกเลยน่ะลูกหลานมันสิตก
เออ
อันมันก็ยังดื้อขึ้นไปอีกปีนขึ้นไปนั่งหัน
อืม
ไปนั่งน้ำผามันมันก็ไปเห็นป้ายป้ายที่มันยกขึ้นเนาะ
เออ
ป้ายมันเป็นสีขาวที่มันนักเรียนเป็นเป็นป้ายสีขาวที่มันมีไม้จับมัน
อืม อืม เออ
มันก็ยกขึ้นยกขึ้นแล้วมันเป็นเลขสี่
อืม
มันยกขึ้นไม้สองไม้สองนั้นเลขสองตัวหนึ่งหก
เออ
หนึ่งหกมันนี่มันมันตกลงไปก่อนเลยมันตกลงไปข้างล่าง
เออ
มันเด็กน้อยมันก็ก้มมาหัวก้มลงสิจับเอาไม้มันโตตกลงไปนะ
เออ เออ
มันก็เลยว่ามันสิตกได้บักลามันสิตกได้แมวให้ได้แมวให้บักแม่ว่าตกลงมาดอกให้บักแม่นั่งหัน
เออ
มันนี่เฮียก็เลยไปจับไม้นั่นไปให้
อืม
ไปให้แล้วมันนี้มันก็เลย เลยสู้ขึ้น มันก็เห็นตอนแรกเห็นสี่ก่อนไม้สี่น่ะ
เออ
ไม้ไม้แรกมันเป็นเลขสี่
อืม
มันไม้ที่สองตัวนั้นเป็นเลขหนึ่งหก หนึ่งหกแล้วบัดนี้
แม่เฮียงก็เลยเอาเลขสี่หนึ่งหกที่ไปเสี่ยงเมื่อคืนนี่บ่
แม่นเอาเลขที่ว่าเสียงขึ้นสี่หนึ่งหก
เออ บัดนี้แม่เฮียงฝันจังไหนบัดนี้
อ่า
ฝันมา จะว่าไปใส่ดอกย่างไปใส่ดอกย่างไปแล้วบัดนี้ย่างไปคือจังว่าไปกับคล้ายๆกับไปกับถุงเงินบ่แม่นถุงเงิน
อืม เออ
จะว่าไปกับไผ ไปแต่บัดนี้มันเพราะว่าเห็นคนเฒ่า คนเฒ่ายังคนเฒ่าก็ว่า
อืม
นางนางว่าซั่นว่าอันต้องทำเรียกมันมันลอยทางฟ้าระหว่างสิ
โอ
อัน้มันลอยทางฟ้านางเบิ่งเบิ่งไสตาก็เลยว่าสิหยังก็เบิ่งเบิ่งเพิ่นก็บ่เห็นเนาะ
อืม
นั่นเด้นั่นเด้นั่นมันแดงคือคือลอยมาอยู่นั่นระหว่าง
โอ้แดงจึงครึ่งเลย
โอ้ บัดนี้อันเฮียงเลยว่าเฮียงก็เลยว่าเอ้าตามันอยู่ไสคือบ่เห็นว่าซั่นว่า
เออ
นั่นเด้มันลอยมาอยู่นั่นนางว่าจริงๆยังลงผู้เดียว
อืม
ไปมันก็ลอยมาเนาะ
อืม
แล้วมันอันเด้นั่นเด้เฮียงก็ว่าบ่เห็นตาบ่เห็นก็ว่าเนาะก็ย้ำว่าบ่เห็นเนาะ
อืม อืม
บ่เห็นนั่นเด้นั่นเด้บ่เห็นจังไดนี่มันลอยอยู่นั่นนี่แล้วว่ามันกำลังมานี่อันเลขสามตัวแดงมาอยู่แล้วว่า
เออ เออ เออ
มันเฮียงก็เลยว่าไหละตาแล้วก็อันเรามือนั่นสิแล้วก็สีเบิ่งนี่มันจุดจุดนี้จุดนี้แล้วว่ายังบ่เห็นดอก
อื ม
เฮียงก็ว่ายังบ่เห็นคือก็ย้ำว่ายังบ่เห็นแล้วก็ว่านั่นเด้แล้วว่า
อืม เออ
มันที่แรกมันบ่เห็นมันเป็นมั่วๆเด้มันเป็นมั่วๆเป็นแบบมันทันได้เห็นสีแดงเลยเป็นสีแบบดำๆแดงๆน้ำดำแดงๆเลยมันเป็นสารเป็นเป็นแบบแบบแบบๆขึ้นมานะ
อืม เออ
คือแบบว่าสายหลุงสินะ
อืม อืม
มันมันก็เป็นสีเป็นหยังขึ้นมาเนี่ยก็เฮียก็เลยเห็น
อืม
เห็นแล้วก็เลยมันก็เลยลอยอยู่เห็นแล้วตาเห็นแล้วตา
อืม
มันก็ก็เลยว่านั่นเด้เห็นแล้วบ่เพิ่นว่าเห็นแล้วเลยว่าตัวใดหลังแล้วอันเห็นแล้วบ่ตัวใดแล้วระบางสิ
อืม
มันนี่ก็เห็นเลขกันเลขแปดมาก่อนเนาะ
อืม
เห็นเลขแปดมันก็เห็นเลขหกแล้วก็เห็นเลขสี่สี่หกแปด
สี่หกแปด
อืมสี่หกแปดแดงคือโค้งเลย
แดงจึงคือมันลอยมา
ลอยมาน้ำน้ำเมฆน้ำบนข้างป่า
เออ น้ำก้อนขี้ฟ้า
นครสีฟ้า
เออ
คือเป็นสายลุงล่ะสายสายลุงแต่ว่าก็
โอ้
คือลุงอันเออคือลุงขึ้นมา
เออ
แบบนั้น
อืม
แบบมันจะขึ้นนี่น้ำหักขึ้นน้ำสายลุงน่ะ
เออเออ
สายลุงที่จีนมันขึ้นน้ำหัก
อืมหมายว่าลอยมาแดงจึงคือมาสามตัวเลย
อืมแปด
ตัวใดตัวใดมาก่อนก็ ตัวใดมาก่อน
แปดหกสี่
แปดหกสี่
แม่นมันมาแปดหกสี่
โอ้แปดหกสี่มาก่อนลอยมาแดงจึงคือเลยเอาเอาเลขบาดนี้เพิ่นว่าจังไหนบัดบัด
มันนี้ตาเราก็ว่าเห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่เห็นแล้วตาเลยว่าสิ
เออ อืม
อันนั้นละระวางสินั่นละตัวนั้นละมันอันตาเห็นตัวนั้นคือกันระวางสิ
โอ้ตัว โอ้โต
บัดนี้
โตไปเสี่ยงเอาไปเสี่ยงมันบ่แม่นติ
ตาแล้วก็ว่าเห็น มันบ่แม่นที่ว่าน้อยยกขึ้นนั่นมันบ่แม่น
อันเลข สี่หนึ่งหกอะนะ
สี่หนึ่งหกบ่แม่น
เอ้ามันบ่แม่นจังไดมันคือตัวเดียวกันอยู่
จังแล้วตัวเดียวเนี่ยมันเป็นเป็นตัวนั้นมันเป็นสี่หนึ่งสี่หนึ่งหกบ่แม่นบ่มันกลับกันเนาะ
เออ เออ
เออมันกลับกัน
สี่หนึ่งหกตัวที่สองเอาไปอันตัวที่สองเห็นนี่เห็นตัวไหน
มันกลับ ตัวที่สองบ่
เออ
การแปดหกแปดหกสี่
อ่ะมันก็ตัวเดียวกันตัวหกสี่กับสี่หก
ยังมาเห็นหนึ่งกันเนาะจำบ่ได้
เออสี่หนึ่งหกกับแปดหกสี่แม่นบ่ล่ะ
อ้าวอ้าว
มันเป็นเลขตัวเดียวกันมันมันผิดแต่ว่าหนึ่งกับแปดเท่านั้น
อืมอืมนั่นแหละประมาณมันลอย
เออ
ลอยมันก็แดงมั่งลอยมามันคือแดงแดงมันใจ
เอ อมันแดงยังคืงมาไม่เฮี้ยงไม่เฮี้ยงแล้วว่าว่ามันบ่แม่นตัวที่เอาไปเสี่ยง
แม่น
ที่จริงแล้วมันเป็นหกสี่สี่หกตัวเดียวกันมันมันบ่แม่นคือหนึ่งกับแปดเท่านั้นเห็นบ่
ตัวแล้วยังเป็นจังซั่น
อืม เห็นเห็นคักมันบ่ไม่เฮี้ยง
เห็นคักเห็นสาม
อืม
แดงจริงๆอยู่
แดงจึงครึ่งเลย
ว่าเลข
อยู่เทิงฟ้าน่ะนะ
ทั้งป่าอยู่แดงจริงลอยมาจังว่า
มาดตัว
แต่มันสิแม่นบ่แม่นเนี่ยก็ซื้อไว้อยู่เด้เนี่ยก็สั่งอยู่ล่ะ
เออ
ยังสั่งลอตเตอรี่ไปหลายอยู่ดอก
โอ้ดิอืม
สั่งไว้แต่ว่าเขาบ่นำมาให้ใจ
เต้แต่ว่า
อันสุรินทร์
ตัวนี้ตัวนี้สิลงทุนหลายปานใดตัวนี้ตัวเดียวนี่
เห็นนี่บ่
เออ
ยังสิซื้อซื้ออยู่ตัวละแบบเดี๋ยวเอาล้านไปแล้วใจ
เอาล้านเอาล้านมันก็ต้องตัวละหมื่นสองหมดตัว
จะเอาเป็นเป็นล้าน ฮะ
ตัวเดียวนี่หมื่นสองแปดหกโอ้เฮ้ยเอาล้านนี่มันหอดหมื่นสองเลยเนาะมันก็แค่สามตัวนี่ก็แค่
ใช่จ้า หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าก็แล้วแต่ละ
สองพันเท่านี้เนาะสามพันอ่าตัวเดียวนี่ห้าพันเอาสองล้านเลยเนาะ
เออ
เออ
สองล้านแล้วไปซื้อ
อืม
เก็บไว้เก็บเผาเนาะ
เออเอาเลขสี่หนึ่งหกไปเสี่ยงทายดูแล้วก็ในความฝันฝันว่าคนแก่บอกให้ดูเลขบนฟ้าเลขบนฟ้าลอยมา
ตัว เงินล่ะไปไปซื้อเอา
สามตัวแปดหกสี่
ครับผม
อืมเป็นตัวเดียวกันอีก
อ่า
นะเป็น
ตรงกันคือหกสี่สี่หก
ครับผมอืมอ่า
โอ้มาอีกแล้วบอก
มาอีกแล้วหกสี่สี่หกบาทนี่เนี่ย
อืม
เออตัวนี้มาอีกแล้ว
อืม
แม่แม่เฮี้ยงเนี่ยมันใจร้ายปานใดอันสำหรับเลขตัวนี้ตัวมันแดงๆนี่ละเออ
มั่นใจว่าติ ก็ยังบ่ทันมั่นใจก็คือว่าเสื่องก็แบบก็
อืม
ย้ำก่อน
โอ้ย่ำไปก่อน
ย้ำไปก่อนแต่ว่าก็ก็ซื้อเสื้อซื้อไว้แล้วซื้อ
เออ เออ
ซื้อไว้ตัวละสามตัวนั่น
โอ
ตัว้ละห้าพัน
เออโอ้ตัวละห้าพันแล้ว
โอ้ นี่ละตัวอย่าง
ตัวห้าพัน
อืมครับ
พี่น้อง
มันสองตัวก็หมื่นหนึ่ง
อ่านี่ละถึงล้านแตกก็ไม่ยังเนี่ยครับพี่ครับแต่ละงวดละงวดนะ
สองตัวหมื่น เออห้าพันสองตัวนั่นไปกลับนั่นตัวละหมื่น
เออแต่ว่างวดที่แล้วเนี่ยไล่กำไรหลายปานไหนก็
ซื้อเบิดเกือบสองหมื่น
โอ้
ซื้อเบิดกับสองหมื่น
ลงทุนสองหมื่น
เออได้กำไรหลายปานไหน
ลงทุนสองหมื่นสองหมื่นกว่าอยู่ดอก
เออ
บัดนี้ก็มาได้ประมาณหกหมื่นเจ็ด
กำไรบ่คือขาดทุน
ได้กำไรหกหมื่นเจ็ด
โอ้ได้กำไรหกหมื่นเจ็ด
โอ้
หกหมื่นเจ็ดถึงหมื่นเจ็ด
หกหมื่น
หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นแล้วตัวละ
ว่าน่ะเอฟซี ครับเพราะว่าเพิ่นลงทุนหลายเด้
ตัวละห้าพันเนาะ
เออมามาเอาโค้งสุดท้าย
แต่ว่าได้สองตัวได้นะ
การได้สองตัวโค้งสุดท้าย
อืมอืม
สามตัวบ่ได้เพราะว่า
อ่า
เอ่อน้องถุงเงิน
ตัวถุงเงินเพิ่นบ่บอก
เออเพิ่นเพิ่นบอกอยู่บ่แม่นติ
เพิ่นบอกว่ามีหยังมั่นใจสี่สามสามสี่
เพิ่น เออก็เลยได้ตัวสี่สามสามสี่นี่
อือก็ได้สี่สามสามสี่สั่งลอตเตอรี่
เออเพราะว่าเพิ่นไปเอาเลขน้ำยายทุ่มมาเนาะ
ลอตเตอรี่นำเด้
อืม
ลอตเตอรี่ก็ได้ตัว
เอาเลขยายทุ่มมานี่สิบหกกับสี่สาม อืม
ลอตเตอรี่ก็ได้อันนั้น สามห้าเจ็ด
อืม
แม่เฮียงเคยฝันเห็นตัวแดงๆนี่ตักเทียไปครับ
บ่เคยฝัน เห็น
อืม
เพิ่ง
แต่ฝันเห็นเกี่ยวกับถุงเงินที่ว่ายายเขียนใส่ทอกนั่นเห็นอยู่จั่งซั้น
โอ้
โอ้
แต่ว่าเห็นแบบลอยบ่เคยเห็น
โอ
แต่ว่าแม่เฮียงก็ซื้อมั่นใจอยู่แต่
้ อืม
ก็ซื้อไว้หลายแล้วล่ะ
เอาลอยมาทาง
อืม
แต่ว่ามั่นใจว่าซื้อไว้แล้วแต่สิออก
ฟ้ามันก็ต้องสามตัวแล้ว
โอ้ยสามตัวแล้วร้อยจุสูงปานนั้นเนาะ
อ่า
บนที่หน้าหักแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าก็สิว่า
นั่นแล้ว
สี่หนึ่ง
บนแล้ววะ
ฮะ
สี่หนึ่งหก โอ้ตัวหน่อย
ซื้อไว้ในเด้อหามันออก
อืมเออ เอา อืมก็
มันฝันเห็นจะหายเนาะ
ฮะว่าได้ก็ไม่เฮี้ยง
เห็นจั่งซั้นมันฝันเห็นจั่งซั้นก็ซื้อไว้แหน่ซั่นดอก
โอ้ฝันเห็นนังสันก็เสื้อไว้แน่
เออซื้อไว้ได้เอฟ
อืม
ซี เด้อ
ครับผม อืม
เดี๋ยวจะว่าแม่เฮียงไม่บอกนะ
เออ ครับ เดี๋ยวสิว่าบ่บอกบ่ได้เด้
อืม
อืม ต้อง ปฏิว่าอันนี้เป็นเลขแม่เฮียงฝันนะครับด้วย เอฟ ซี ครับผม
อ่า
เลขแม่เฮียงฝัน
อืม
อยู่ถุงเงินทันได้บอก
อ๋อมันไปใส่
อืม
เออโอ้ อืม ครับผม เลขแม่เฮียงฝัน อ่าสำหรับตัวนี้เนาะครับเนาะ อ่า คือ ฝันว่าที่แรกฝันว่าเด็กน้อยยกป้ายให้เบิง นั่งอยู่เทิงสั่งครับพี่ครับอ่านั่งเทิงสั่ง สี่หนึ่งหก ก็แล้วสี่หนึ่งหกนี่ไปเสี่ยงครับพี่ครับ พอสี่หนึ่งหกไปเสี่ยง มีผู้เฒ่าคนแก่นะครับเนาะอ่าผู้ชายคนแก่มาชี้บอกว่าเลขลอยอยู่บนท้องฟ้า แปดหกสี่ก็ซึ่งที่เป็นตัวเดียวกันครับพี่ครับ อ่าเลขแปดหกสี่นี่เป็นตัวเดียวกัน นะครับแล้วกับไอ้สี่หกหกสี่นะครับพี่ครับแต่ว่ามันผิดแต่ว่าแปดกับหนึ่ง อ่าอันนี้คือความฝันของแม่เฮียง ที่อ่าฝัน ในเมื่อคืนนี้ กระโทรมาบอกตำรวจเช้าแล้วครับพี่ครับแต่ว่าอ่าพอสมัยนี้บ่ได้รับสาย ครับพี่ครับ แอดบ่ได้รับสายเนาะครับเนาะก็เลยว่าเอาสายๆมีเวลาว่างเดี๋ยวโทรถามแม่เฮียงอีกครั้งหนึ่ง นะครับพี่ครับ ตัวเน้นๆคือแม่เฮียงมากนี่คือตัวไหนมากที่สุดแม่เฮียงสี่หนึ่งหกหรือว่าแปดหกสี่
แปดหกสี่
แปดหกสี่มักคักกันวะ อืมสำหรับ
แปดหกสี่มา
เอ่อตัวนี้เนี่ยซื้อไว้แล้วตัวละห้าพันดิ
ห้าพัน
ห้าพันคูณห้าพัน
สองตัวไปกลับนั่นตัวละหมื่น
สองตัวซื้อไปตัวละหมื่น
อืม
บาทตัว เอฟ ซี ครับผม อืม สองตัวนี้สี่หกหกสี่นี่บ่
หกสี่สี่หกแปดสี่สี่แปด
หกสี่สี่หกแปดสี่สี่แปด นะครับเด้อแต่ว่าหนึ่งสี่บ่มีไม่เฮียงบ่ได้เอา
หนึ่งสี่พันได้ซื้อ
บ่ทันได้ซื้อหนึ่งสี่จะลืมแต่ว่าหนึ่งสี่นี่เป็นเลข วันเกิดของถุงเงินนะครับเด้อ
มันเกิดถุงเงินกับสิบเจ็ดก็สิเอาอยู่
อ่า ครับ
สิบเจ็ดสิบสี่ก็สิเอาไว้อยู่
อ่า ครับผม อืมที่
สองสี่สี่สองก็สิเอาไว้
โอ้
แต่ว่า
อืม
ก็ฝัน ฝันเห็นหน่อยขึ้นสะสร้างสะอันนั้นสร้างนั่นก็
เออ เออ ต่างกันสิ
เด็กหนึ่ง
เล็กน้อยกันนึงอีก
อืมอยู่ไหนกันหนึ่ง
เอ่อกะที่เป็นว่าไม่เฮียงเสียไว้เบิดทุกตัว
สี่
อืมแน่นบ่
จะไว้เบิดแต่ว่า
เออครับผม
ก็เป็นแนวทาง
อืมเอาเป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะเพิ่งว่าเพิ่งฝันเพิ่งตองวดเนาะไม่เฮี้ยงเนาะ อ่าเอฟ
แม่น
ซี ก็แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็ไปขยายเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะก็ขอบคุญขอบคุณมีเฮี้ยงหลายนะครับเด้อ
ครับผม
จ้า
ครับสวัสดีครับผม
จ้า
ขอบคุณ
ครับผม
แม่เฮียงเพิ่นเพิ่นฝันได้ตัวแดงๆพี่น้องเนาะก็เลยมาบอกกล่าวกัน
ครับผม ครับ
เอาไปพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทาง
ครับผม
อ่าเป็นจังใด
อืม
โค้งสุดท้ายหรือว่ามีเหตุการณ์คืบหน้าอิหยังก็สิบ่รายงานให้พ่อแม่พี่น้อง รับชม
ครับ
ไปหาครับสามตัวแดงจึงคืงครับผม
ครับผม
อ่าแปด
สวัสดีฮะ
สี่หกครับผม สวัสดีครับ